สวัสดีจ้า อัน ไม่ได้ทำดีวิดีโอนี่ไอซิมบ้ากวน นี่คือเน็ตจะให้ดูก่อนนะคะ แล้วทีนี้เน็ตก็จะมาพูดให้ฟังว่าวีซ่า ที่ฝรั่ง ทำมีกี่ข้อเออมีกี่ choice สำหรับคนที่มีแผนวางแผนจะมาอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะสำหรับชาวต่างชาติเนาะจ้ะ วีซ่าเกษียณกับวีซ่า retire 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 นี่แหละ มันต่างกันยังไง ถ้าจะทำวีซ่าเกษียณหรือวีซ่า married มีวีซ่า married คุณต้องมีเงินในทางงานในธนาคารประมาณ สี่แสนบาท เนาะจ้ะเพื่อที่จะขอยื่นทำวีซ่า married หรือวีซ่าแต่งงานเนาะ แต่ข้อสองคือวีซ่าเกษียณ ก็ต้องมีเงินในบัญชี แปดแสนบาท ต่อการยื่นทำวีซ่าเกษียณ เน็ตจะพยายามพูดช้าๆเนาะจ้ะจะได้ฟังกันทันเนาะ แต่ขั้นตอนเริ่มต้นของการที่จะยื่นขอวีซ่าอะไรก็แล้วแต่ต้องขอยื่นวีซ่า O O วีซ่าก่อนเนาะจ้ะ เป็นการเริ่มต้นของการจะยื่นขอวีซ่าแต่งงานหรือวีซ่าเกษียณที่เมืองไทยเนาะ ที่พี่เขาถามมาเมื่อวานนี้เน็ตก็ขอแนะนำว่าให้พี่ อันนี้ไม่ขอแนะนำขอให้พี่ตัดสินใจกับแฟนพี่เอานะจ๊ะว่าจะทำวีซ่าแต่งงานหรือวีซ่าเกษียณอายุ แต่ถ้ากรณีวีซ่า married หรือวีซ่าแต่งงานของชาวต่างชาติ ก็ต้องมีพยานที่เป็นข้าราชการเกษียณไปแล้วก็ตามไม่เป็นไร แต่ต้องเป็นข้าราชการนะจ๊ะหนึ่งคน แล้วก็ต้องมีใบทะเบียนสมรสไปยื่นต่อ สถานที่ที่พี่ไปยื่นขอวีซ่านั้นๆเนาะจ๊ะเนาะ เพราะมันจะเป็นหลักฐานการ โชว์ว่าพี่กับเขาได้ จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายเป็นเมียเป็นสามีภรรยากัน ที่ จะยื่นขอวีซ่าแต่งงานหรือ married วีซ่าเนาะจ๊ะเนาะ แต่ถ้าเลือกวีซ่า retire หรือหรือถ้าเป็นไทยก็คือวีซ่าเกษียณ ก็ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานอะไรเนาะจ๊ะเพียงแค่โชว์ สมุดธนาคารว่ามีเงินในธนาคารสี่แปดแสนบาท เนาะจ๊ะยอดเงินที่ต้องมีเนาะจ๊ะเนาะ แค่นั้นแล้วก็ เขาก็จะบอกให้ทำตามขั้นตอนของเขาคือ ให้เอา ยอดเงิน มาโชว์แล้วก็อะไรนะเอาออกแล้วตีกลับมาอย่างเงี้ยเน็ต ตรงนี้เน็ตคือได้ยิน ดูแฟนทำแล้วเน็ตก็นั่งดูอยู่แต่เน็ตก็ งงๆแต่เข้าใจตรงที่ว่า เงินในบัญชีต้องแปดแสนบาทเนาะจ้ะสำหรับวีซ่าเกษียณของชาวต่างชาติเนาะ แต่เน็ตก็แล้วแต่พี่ เขาเลยแล้วกันว่าจะตกลงทำวีซ่าอะไรกับสามีเนาะเพียงแต่ว่า มัน อะไรอะ มันต่างกันตรงที่ว่าวีซ่าแต่งงานมันจะยุ่งยากถ้าถ้าสมมติสามีวีซ่าหมดเนี่ย เขาต้องไปต่อวีซ่าคือพี่ก็ต้องเอาทะเบียนสมรสไปโชว์เขาทุกครั้งที่ต้องไปต่อวีซ่าแต่งงานเนาะจ๊ะแล้วก็ต้องเอาพยานไปทุกครั้งนี่คือความแตกต่างของวีซ่าเกษียณกับวีซ่า marriage เนาะจ๊ะนี่คือวีซ่าแต่งงาน อ่า เริ่มแรกเลยที่เน็ตบอกไปก็คือต้องไปขอ โอวีซ่าก่อนเนาะจ๊ะ ในการเตรียมที่จะมายื่นขอวีซ่าเกษียณหรือวีซ่าแต่งงานที่ไทยเนาะ เน็ตก็พูดในในส่วนที่เน็ตกับสามีได้ทำมาเนาะแต่แต่ถ้าคนอื่นเขาจะทำแบบไหนนั้นเน็ตก็ไม่รู้ อันนี้คือพูดในประสบ ประสบการณ์ที่สามีของเน็ตทำมาแกทำวีซ่าเกษียณเนาะจ๊ะแกไม่ได้ทำวีซ่า marriage เพราะว่ามันยุ่งยากแกว่า ต้องไปหาพยานต้องเอาทะเบียนสมรสไปโชว์เขา ไอ้นู่นนี่นั่นบางทีต้องถ่ายรูปนะว่าเออรูปบ้านรูปรถรูปไอ้นั่นไปเพื่อที่จะเป็นหลักฐานในการยื่นขอวีซ่า marriage นะจ๊ะ อันนี้เรื่องจริงเพราะเน็ตเป็นเป็นเน็ตนะมีเพื่อนที่เขาทำวีซ่าแต่งงาน ทุกครั้งที่เขาไปต่อวีซ่าคือเขาบอกไม่ยากไม่ง่ายเลย ทั้งทั้งที่เขาทำมา หลายครั้งแล้วแต่ทุกครั้งที่เขาไปต่อเขาต้องพาพยานแล้วก็ต้องพาเมียไปด้วยแล้วก็เอาทะเบียนสมรสไปด้วยแล้วก็ต้องถ่ายรูปบ้านถ่ายรูปรถถ่ายรูป อะไรอะ เยอะแยะไปหมดเลยจ้ะนี่แหละ มันแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง น้ำฝนเอาการบ้านมาให้ดูว่าทำเสร็จแล้วจ้ะ เอาไปถึงไหนแล้วคะ จ้ะแล้วก็มีเพื่อนของแกมาปรึกษาเหมือนกัน แกก็แนะนำวีซ่า retire ไปเนาะจ้ะเพราะมันไม่ยุ่งยากเวลาต่อก็คือง่าย เอาเด้อค่ะแนทก็มาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวีซ่าของฝรั่งเนาะจ้ะที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยเนาะ ถ้าชอบ choice ไหนก็แล้วก็ขอให้เลือก แล้วแต่ตามสะดวกเนาะจ้ะแต่ว่าอันดับแรกคือต้องไปยื่นขอวีซ่า โอวีซ่าก่อนเนาะจ้ะ แล้วค่อยมา choice วีซ่า marriage หรือวีซ่า retire นะจ๊ะนี่มันเป็นราคาที่เน็ตขึ้นอยู่แล้วนะจ๊ะ แต่งงานคือสี่แสน ถ้า retire คือแปดแสน อ่ามันจะแพงกว่า สี่แสนบาทเนาะจากของ retire แต่ความยากความง่าย อันข้างบนนี้จะยากกว่า อันนี้จะง่ายกว่า เนาะจ้ะเนาะ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อพี่น้อง อ่าเนก็ยินดีที่จะทำให้เนาะจ้ะเนาะถ้าใครมีความคิดเห็นหรือหรืออยากแนะนำเกี่ยวกับอะไรก็เข้ามาเม้น ใต้วิดีโอนี้ได้เนาะจ้ะถ้าเน็ตมีความรู้พอ หรือมีประสบการณ์ในจุดนั้นเน็ตก็จะออกมาพูดมาคุยมาแชร์ให้ฟังเนาะจ้ะ บางทีมันก็ไม่ไม่ตรง หมดทุกอย่างแต่ก็ก็ใกล้เคียงเนาะพูดถึงใกล้เคียง แต่นี่มันเป็นประสบการณ์โดยตรงจากสามีเน็ตที่แกทำมาแล้ว นะจ๊ะเนาะ เอาละค่ะถ้าชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เน็ตด้วยนะคะ เพื่อเน็ตจะได้มีกำลังใจออกมา ทำคลิป ใหม่ๆต่อไปนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เน็ตก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนด้วยค่ะเด้อเน็ต ขอตัวไป ดูแลสามีแล้วก็น้องฝนก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า